กินง่ายๆสบายๆไง รอเพื่อน กับข้าวของผมเยอะมากหรอกทำไปแบบประจ่อมมั่งอะไรมั่งเอามากินไง เราใช้ตังค์เป็นแล้วก็อยู่ได้ เราไป ขายมั่วซั่ว ถ้าไม่ติดหรูนะ ห้ามติดหรูเด็ดขาด กูไม่เคยติดหรูเลย ใช้ชีวิตตัวจริงนะ กินง่ายอยู่ง่าย แต่ก่อนทำงานสนามบินใหม่ๆอ่ะ ตอนสนามบินเปิดแรกๆอ่ะ แบบ อยู่คนเดียวเนาะกินแบบ ข้าวถุงนี้แหละ สิบบาท เจ็ดบาท สิบสองบาท ยังหาอะไรกินได้อยู่นะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่เราค้นหาเป็นนะซอกแซกหน่อย กับข้าวสิบสองบาทอย่างมาเค็มเนี่ยผมซื้อมานะ สิบบาท อืม อยู่ได้ละ ข้าวเจ็ดบาท ผมจะซื้อเก็บไว้เย็นมั่งอะไรมั่งไง มีกระทะไฟฟ้าก็จะทอดไข่กินแล้วมั่งนานๆที ใช้ประหยัดอยู่ได้ เงินเดือนหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดสองหมื่นอย่างเงี้ย ถ้าประหยัดอยู่ได้กรุงเทพอะแต่ต้องรู้แหล่งกินนะ แต่ขออย่างเดียวมีมอไซค์ มีมอไซค์อะคุณจะ ซอกแซกได้ดีกว่า ถ้าไม่มีนี่ อืมเหมือนกัน ลำบากเหมือนกันถ้าไม่มีอะ อาศัยขึ้นรถประจำทางนี่บวกลบคูณหารนะ ทีละสิบบาทสิบบาทไปหลายต่อเถอะ มอไซค์นะเติมน้ำมันร้อยหนึ่งอะใกล้ๆ ถ้าเราไม่เที่ยวเยอะนะ ร้อยหนึ่งนี่เต็มถัง เสมอแกเฟโนอยู่ในประเทศ อย่าทำตัวห้าวเที่ยวมั่วซั่วไม่มีหรอก โอเคครับ กลับมาเล่าประสบการณ์ฟัง เบาๆ คนรักคนเกลียดมี แต่กูไม่เคยทำให้ใคร ทำงานในสนามบินเปิดใหม่ ผมก็ตอนนั้นอยู่นำชัย นำชัยเลยไปหน่อย อือหือ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย คือรถเวียนสนามบินเอา สนามบินเปิดใหม่ทำอยู่หกเดือนอะ ค่าครองชีพสูงขนาดประหยัดนะแล้วลงเรือต่ออีก อืม ลงเรือยาวเลยคราวเนี้ย อร่อยมันดีนะอร่อยดี โอเคครับสวัสดีครับผม